ค่ะ เราจะเข้าโปรแกรม ANG OFFSET นะคะจะเข้าในการที่เราจะกดไปที่ปุ่มวัดระยะนะคะ แล้วก็ไปที่หน้าที่ 2 นะคะ F4 ค่ะ แล้วก็กด F1 ที่ Offset นะคะ ค่ะ Offset นะคะจะมีโปรแกรม สวัสดีค่ะ มาพบกันได้อีกครั้งนะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาสาธิตการใช้นะคะ ในส่วนของตัวโปรแกรม ANG OFFSET นะคะสำหรับกล้องที่เราใช้วันนี้นะคะ จะเป็นกล้อง Total Station นะคะ รุ่น GOWIN นะคะ รุ่น TKS 202 นะคะ จะเป็นในส่วนของตัวกล้องมือ 2 ของร้านเรานะคะ ค่ะ จะเป็นยังไงเข้าไปดูกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาใช้ในส่วนตัวโปรแกรม ANG OFFSET นะคะ กล้องที่เราใช้วันนี้จะเป็นกล้อง GOWIN นะคะ รุ่น TKS 202 นะคะ จะเป็นในส่วนของตัวกล้อง Total Station นะคะ ค่ะ ก่อนเราจะทำการใช้โปรแกรมต่างๆนะคะ ก็ตั้งค่าในส่วนลูกน้ำฟองกลมฟองยาวให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เริ่มจากการเปิดตัวเครื่องได้เลยค่ะ ค่ะ เราจะเข้าโปรแกรม ANG OFFSET นะคะ จะเข้าในการที่เราจะกดไปที่ปุ่มวัดระยะนะคะ แล้วก็ไปที่หน้าที่ 2 นะคะ F4 ค่ะ แล้วก็กด F1 ที่ Offset นะคะ ค่ะ Offset นะคะจะมีโปรแกรมทั้งหมด 4 ตัวนะคะ ANG OFFSET นะคะ F1 นะคะ ต่อมาก็จะเป็น Disk Offset นะคะ Pan Offset นะคะ แล้วสุดท้ายก็จะเป็น Column Offset นะคะ ค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็น ANG OFFSET นะคะ ในส่วนโปรแกรม ANG OFFSET นะคะ จะเป็นการหาค่าระยะแนวราบนะคะ จากตัวกล้องไปที่จุดกึ่งกลางวัตถุนะคะ ค่ะ ก็หลังจากที่เราเข้าโปรแกรมเรียบร้อยนะคะ เราจะเล็งในส่วนของตัวเป้าตัวเลนส์กล้องของเรานะคะ ไปที่เป้าปริซึมที่เราตั้งไว้ตรงกลางตู้ในส่วนที่เราใช้วันนี้นะคะ จะเป็นในส่วนตู้กล้องมือสองนะคะ เป็นกึ่งกลางเลย ก็จะวางปริซึมไว้ตรงจุดนั้นนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะกดยิงนะคะ หรือ F1 ที่มีนะคะ โอเคค่ะ ค่าที่เราได้นะคะ เราจะดูที่ค่า HD ตรงนี้นะคะ จะได้อยู่ที่ 2.312 นะคะ ก็จะมีในส่วนหน่วยก็จะเป็นเมตรนะคะ ก็คือจุดที่เรา หานะคะ ค่ะ ก็จะเป็นอันเรียบร้อยนะคะสำหรับการหาในส่วนของตัว ค่าระยะแนวราบจากตัวกล้องไปที่จุดกึ่งกลางวัตถุนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการสาธิตการใช้โปรแกรม ANG OFFSET นะคะ ของตัวกล้อง Total Station GOWIN นะคะ รุ่น TKS 202 นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากเลยนะคะ ที่รับชมคลิปนี้นะคะ ผิดพลาดมาประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย